ย้ำนะเป็นสูตรพรีเมียมสูตรโก
อืม นี่
นะฮะปกติไม่ได้ราคานี้นะให้ซองใหญ่ๆห้าสิบกรัมเนี่ยห้าซองทั้งหมดนี้คุณได้คอลลาเจนทั้งหมด
ค่ะ
ห้าแสน มิลลิกรัมแต่ให้จ่ายในราคาคือ
โอ้โฮ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างที่บอกภายใต้แบรนด์ Ultimate อยู่คู่ไทยมามากกว่าหนึ่งทศวรรษ สิบสอง ปี
สิบสอง ปีแล้ว
ดูแลข้อเข่าคนไทยมาไม่รู้หลักร้อยหลักพันหลักล้านข้อเข่า
อืม
วันนี้เราพัฒนาสูตรออกมาเป็นสูตรพรีเมียม
ค่ะ
สูตรโกที่มันเข้มข้นกว่าสองเท่าซ่อมแซมฟื้นฟูให้ข้อเข่ากระดูกอ่อนกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะแต่วันนี้นะฮะคุณจ่ายได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือความคุ้มค่าที่สำคัญส่งฟรีผมย้ำเสมอท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันไม่เคยมีราคานี้เลยกับสูตรพรีเมียมสูตรโกเพราะคอลลาเจนสูตรโกเนี่ยมันมีความแตกต่างก็คือนอกจากคอลลาเจนเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วคุณอุมันมีคอลลาเจน
ค่ะ อา ค่ะ
type ทู
นี่
คือสุดยอดคือราชาแห่งคอลลาเจนที่นำเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการทำงานของ
ค่ะ
cartilage หรือกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าเนี่ยนะฮะให้มันกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมสังเกตลูกโป่งเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนคอลลาเจนเป็นตัวป้องกันรองรับ
นี่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
support ไหมฮะไม่ให้ข้อเข่าหรือมือผมมาชนกันอีกครั้งหนึ่งแต่วันหนึ่งถ้าคอลลาเจนมันลดลงล่ะสีฟ้านี่มันลดลงล่ะสิ่งที่ตามมาท่านผู้ชมก็คือกระดูกกับกระดูกมันชนกันมันสีกันความแตกต่างระหว่างมือสองข้างของผมเนี่ยฝั่งนี้ก็คือกระดูกอ่อนมันเสื่อมไปแล้วเห็นไหมมันแดง
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อุ๊ยแดงเลยอะพี่น็อต
มันอักเสบทำให้ข้อเข่ามันเสื่อมก็ไม่แปลกใจผู้สูงวัยเนี่ยนะมันไม่หายสักทีนะอาการเจ็บปวดนะมันบวมนะอักเสบนะเรื้อรังแต่ฝั่งนี้ถุงมือนี่เปรียบเสมือนคอลลาเจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
type ทู
อืม
ที่เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ cartilage หรือกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ
มันฟื้นตัว
อ๋อ
มันงอกตัวกลับมาใหม่และทำให้กระดูกอ่อนทุกๆส่วนเนี่ยมันแน่นและแข็งแรงขึ้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสูตรสีทองเนี่ยนะฮะเป็นสูตรที่มีความเข้มข้นสามารถซ่อมแซม
อืม ค่ะ
ฟื้นฟูให้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยกลับมาชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อา
นะเปรียบเสมือนการใช้รถอะฮะ
ค่ะ
นะรถเราซื้อมาใหม่เรา maintenance เราเข้าศูนย์เติมน้ำมันเครื่องเราทำมันสม่ำเสมอนะแต่วันหนึ่งถ้ามันพังขึ้นมาล่ะ
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิคะ
มันพังมันต้องซ่อมสูตรนี้แหละคือสูตรที่ใช้ซ่อมเข่า
อ๋
ป้องกันนะฮะมันเป็นเพียงแค่ปัญหาต้นเหตุแต่ปลายเหตุวันนี้ท่านผู้ชมครับมันไม่มีอะไรจะเสียนะอย่างที่บอกคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเงิน
อ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยบางทีซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ อา
ซื้ออะไรที่มีไม่มีประโยชน์เราซื้อได้
ค่ะ
แต่วันนี้เราซื้อเพื่อจะซ่อมเข่าตัวเองฟื้นฟูเข่าตัวเองเนี่ยกับเงินลงทุนเพียงเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาทอ่ะซึ่งโปรนี้เซตนี้นะรับประทานร่วมๆสองเดือนนะ
ใช่แล้วค่ะ คือเซตนี้คุ้มมาก
ส่งฟรีอีกต่างหากแต่คุณรออะไรวันนี้ผมต่อให้ห้าสิบเซตฉะนั้นต้องรีบโทรตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
อ้อ ใช่แล้ว ตอนนี้ call center แจ้งมาล่าสุดสายแน่นมาก พ่อจ๋าแม่จ๋ารอนิดนึงนะคะ วันนี้สายถล่มทลายจริงๆ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าทานคอลลาเจนมาเยอะมาก แต่ทำไมไม่ตอบโจทย์เรื่องข้อเรื่องเข่า ต้องสูตรนี้ค่ะ ถ้าดูแลเรื่องข้อเรื่องเข่าโดยตรง สูตรที่มี Type ทู นะคะ Type ทู ตัวเนี้ยการทำงานของเขาไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องข้อเรื่องเข่าโดยตรง
ครับ
พี่น็อตอธิบายให้พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นภาพนิดนึงว่าไปดูแลไปซ่อมบำรุงไปฟื้นบำรุงเรื่องข้อเข่าได้ยังไงแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไงบ้างคะ
ถูก ครับ ครับ อย่างที่บอกว่าความแตกต่างไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนจากกระป๋องสีฟ้า มาเป็นกระป๋องสีทองข้างในเหมือนเดิมไม่ใช่นะ
ค่ะ
เราพัฒนาออกมาเราใส่คอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจน
อ่า
type ทู ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สังเกตไหมการกินคอลลาเจนทั่วๆไปท่านผู้ชมนะฮะคอลลาเจนคือสีฟ้าเป็นตัวป้องกันรองรับ support แต่กินคอลลาเจนป้องกันข้อเข่าน้ำข้อเข่าอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
แต่กระดูกตรงนี้ข้อเข่าตรงนี้กระดูกอ่อนเนี่ยมันเสื่อม
อืม มันเสื่อมค่ะพี่น็อต
ฉะนั้น type ทู จึงตอบโจทย์ก็คือ type ทู เนี่ยเป็นตัวป้องกัน
อ๋อ
นะทำให้ cartilage และกระดูกอ่อนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมให้มันแข็งแรงให้มันฟื้นตัวมาอีกครั้งหนึ่งผสมผสานกับคอลลาเจนสีฟ้าที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
สองเท่าความเข้มข้นสองเท่าที่
ค่ะ
ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูข้อเข่าและกระตุ้นการทำงานของกระดูกอ่อน
ค่ะ
ให้มางอกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่คือความแตกต่างท่านผู้ชมครับการกินคอลลาเจนทั่วๆไปเปรียบเสมือนการเทน้ำลงไปในแก้ว
อ่า
เด็กๆเนี่ยนะฮะเขาไม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมเพราะร่างกายเขาหลั่งคอลลาเจนเองแต่พออายุเยอะมากขึ้นนะการกินคอลลาเจนทั่วๆไปเนี่ยการกินเข้าไปเปรียบเสมือนเทน้ำลงไปในแก้วพอกินเข้าไปแล้วมันก็จะออกตามรูตามข้อเข่าต่างๆแต่วันนี้
นี่ยังเด็กๆใช่ค่ะ อ่า อ๋อ อืม คือร่างกายมันเสื่อมแล้วเออ
ถูกต้องแต่วันนี้นะฮะ Ultimate Collagen Gold สูตรสีทองเนี่ยเรามีคอลลาเจน Type ทู
อ่า
คอลลาเจน Type ทู
ค่ะ
จะทำหน้าที่ปิดรูรั่วข้อเข่า
นี่
ซ่อมแซมฟื้นฟูนะทำให้กระดูกอ่อนหรือทุกๆส่วนในร่างกายรวมไปถึงคอลลาเจนการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยข้อเข่าเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ อายุมากขึ้นเนี่ยเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบกว่าปีเก้าสิบกว่าปีถือว่าเป็นกำไรชีวิตแต่วันนี้จะดีกว่าถ้าเจ็ดสิบ
ถูก
แปดสิบไม่ต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านแล้วเป็นภาระลูกหลานรวมถึงพ่อจ๋าแม่จ๋าก็ไม่อยากจะเป็นภาระใครไม่อยากจะให้แบบทนทุกข์ทรมานอยู่บนเตียงนั่งอยู่แต่กับบ้านวันนี้ให้ความสุขกลับคืนมาอีกครั้งดูแลข้อดูแลเข่าฟื้นและซ่อมบำรุงข้อเข่าโดยตรงวันนี้ถ้าจะให้สิ่งสำคัญที่มีคุณค่ากับจิตใจกับสุขภาพสุขภาพข้อเข่าของพ่อจ๋าแม่จ๋าให้ Ultimate Collagen สูตรโกดูแลข้อดูแลเข่าไว้ใจ
ครับ
Ultimate Collagen สูตรพรีเมียมที่สุด